อ่าข้อห้าบ่หเดี๋ยวเดี๋ยวมันข้อใดเบิ่งใหม่ก่อน เออ ครับ บุก โอ้ฮอดใส่แล้วแม่ขออย่างเนาะเออโอ้บุคคลผู้ใดรู้สึกบกพร่องฝ่ายวิญญาณผู้นั้นเป็นสุขเพราะแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขาแล้วพี่น้องครับในข้อนี้กำลังสิบอกว่าถ้าเฮารู้สึกว่าเฮาบกพร่องฝ่ายด้านจิตใจเนี่ยคนนั้นล่ะสิมีความสุขได้พอ
บ่อย
บกพร่องแนวใดวะดิ อ่าคันเฮารู้สึกว่าโอ้ย เกิดมานี่ บ่ได้ เฮ็ดแนวดีๆ เฮ็ดแต่แนวบ่ดีแท้นี่คันเฮาคิดจังซี่นั่นแสดงว่าเฮาเริ่มคิดได้นะมีความรู้สึกบกพร่องโอ้บ่ได้เฮ็ดดีบ่ได้ยิ้มให้คนบ่ได้ อ่ามิตรดาคนว่าซั่น คันแบบนั้นบ่ได้นะครับเพิ่นว่าบุคคลผู้ใดรู้สึกบกพร่องคำว่าบกพร่องเนี่ยก็คือโอ้บ่ใครได้เฮ็ด สิ่งที่ดีหลายปานใดเนี่ยให้เฮา
รู้ครับ
ครับให้เฮาได้
ผมยิ้มตลอดเลยล่ะ
หน้ากันเฮาเฮ็ดตลอดยิ้มตลอด ให้กำลังใจคนอื่นตลอดเพิ่นว่าผู้นั้นล่ะแผ่นดินสวรรค์สิเป็นของเขา
ว่าแต่เห็นไป
สวรรค์มาอยู่ใกล้เลยครับถ้าเฮารู้สึกบกบกพร่องเนาะ ถ้าเฮารู้สึกว่าโอ้ยข่อยคือใจฮ้อนแท้ บกพร่องแม่นบ่ครับเฮาก็ต้องเริ่มใจเย็น โอ้ข่อยนี่คือเกิดมาเป็นคนนี่ข่อยคือขี้ถี่แท้ว่าแต่ฮู้จักว่าเจ้าของขี้ถี่บ่ มีบ่ผู้ใดฮู้จักว่าเจ้าของขี้ถี่ โอ้บ่ถี่ปานใดเนาะขี้ห่างอยู่เนาะ อ่า <laughs> บ่ถี่โอ้ย อ่าคันรู้สึกบกพร่องว่าโอ้ยเมียขอเงินก็บ่ได้นี่ต่อไปนี่ต้องให้เพิ่นขอได้นะเด้ออย่าให้เพิ่นขอพอมง ตื่นเช้าขึ้นมาเอา อันแม่เอ้ยว่าซั่นข่อยเอาเงินใส่มือให้เด้อว่าซั่น แม่นบ่
ครับ
ให้อยู่เลยเนาะ
ครับ
เออ นั่นล่ะครับคันเรารู้สึกบกพร่อง ในสิ่งอื่นๆสิ่งต่างๆที่เฮาบ่ได้เฮ็ด ให้เฮาเฮ็ดครับเฮ็ดแล้วมันสิดี นะ แต่ว่าให้เฮาฮู้จักอดออมเนาะกันข้อใดธรรมะเพิ่นสอนเฮาให้เฮาฮู้ เออโอ้ยกินเหล้านี่
ให้หลายกว่านั้น
กินเหล้ามันคันมันเมานี่คนสิมักกูบ่นอว่าซั่นเคยคิดบ่ กูเมานี่คนสิมักกูบ่นอนี่เคยคิดบ่
ยกมือครับ
เคยคันคิดว่าโอ้ยคัน
ยกมือครับอาจารย์
ฮะ
เมาเป็นบางเทื่อครับ
ฮะ เมาเป็นบางเทื่อโอเคโอเค เนาะแต่คันเฮาเมาคักเมาแน่นี่ คันคนคิดว่าคนเขาบ่มักนี่เขาก็เลิก
อาจารย์ครับเดี๋ยวเมียกับป๋ารูปแบบ
เออ บ่ทันโดนแล้วเพิ่นสิป๋าอยู่
อันนี้อาจารย์ก็มา
อืม
สอนธรรม
อ่า
คติชนนะคะ ให้กับพี่น้อง
อ่า
บ่แมนบ่เมียสั่งเลย
อ่าอ่า
ตาม
อาจารย์ถามมา
เนาะ
ชุมชนท้องถิ่นนะคะ
เอาบ่ บ่บ่บ่ไปหลายดอกเดี๋ยวมันสิผิดกันเมื่อแรกเนี่ย
บ่ผิดครับบ่ผิดผมบ่ผิด
เมื่อฮอดบ้านนี่มันสิไปขู่ผิดกันเนี่ยก็ยงบักใหญ่เลยเด้นะครับบ่ได้เด้อพี่น้องให้
ผมบ่ผิดครับ
อ่าฝึกบกพร่องเนาะ
ครับ
อืม ท่านผู้เป็นสามีเฮาก็มีหน้าที่เฮาก็เฮ็ดหน้าที่เนาะพอเนาะ
ครับ
คันเฮาคันเฮาเป็นสุภาพบุรุษเฮาบกพร่องนี่ให้เฮา คิดใหม่ครับว่าสุภาพบุรุษควรสิเฮ็ดจังไดให้เกียรติภรรยาซำใด
ครับผม ครับผม
อย่าไปซูนคิงเพิ่นแห้ง
บ่สุดจักเทื่อ
เออดีมาก อ่า ซูนซูนแต่ยามมื้อแลงนั่นโอเคบ่เป็นหยัง
บ่แม่นครับหกสิบกว่าส่วนจังไหนก็บ่
เออ แต่ว่าอย่าไปซูนแห้งจนว่าเพิ่นล้ม
โอ้ย
เออโอ้บ่ได้เด้อแบบนั้นนะครับ
โอ้ ว่าเพิ่งสังเกตเห็นดอกดอกผักขี้เหล็กค่ะเอฟ
อ่านะครับเนาะก็เฮารู้สึกบกพร่องว่าเฮาอารมณ์ร้อนให้ลูกให้เมียนี่เศร้าซะ
ซี โอ้ยหรือว่าผักอะไร
ครับ
อ่าภรรยาคือกันผู้ใดให้ลูกให้ผัวน่ะก็คิด
เหมือนผักขี้เหล็กนะแต่อาจจะไม่ใช่นะคะแต่คล้ายๆกันสวยมากเลย
อย่าไปให้เพิ่น เพิ่นทำมาหากินซอยกันเด้อนะครับอันนี้ก็เว้าให้ฟังเนาะ
สวยสวยสวย เออ เดือนก็สวยนะคะเดือนก็สวยนะคะ
ถ้ามันรู้สึกบกพร่องเนี่ยนะครับข้อที่สองเพิ่นบอกว่าบุคคลผู้ใดโศกเศร้า ผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าเขาจะได้รับ การ ปลอบประโลมเด้อ ถ้าผู้ใดรู้สึกว่า โศกเศร้า ผู้นั้นสิมีคนมา ปลอบประโลม แต่ว่าอันเกิดมา บ่มีทุกข์บ่มีโศกมีแต่หัวอยู่หมดปี เขาก็สิว่าคนนั้นเป็นบ้าครับ แม่นบ่ คนเฮาเนี่ยเกิดมาบ่แม่นหัวอยู่ยังปีเด้ เออแม่นบ่ครับฉะนั้นมันบางยามคันผมถามพี่น้องอยู่นี่ว่า ทุกข์จนในห้องไห้มีบ่
มีครับ
เคยห้องไห้บ่บ่
นี่
เออ เคยลำบากเคยทุกข์
ใจอากาศด้วยล่ะ
จนห้องไห้พุ่นล่ะครับเนาะยามเจ็บยามป่วยเฮาเฮาเป็นทุกข์เฮาโศกนะครับเพิ่นบอกว่าถ้าผู้ใด มีความโศกเศร้าคนนั้นล่ะจะได้รับการปลอบประโลม นะครับผู้ใดนี่แหละครับเพิ่นบอกว่าการปลอบประโลมสิเกิดขึ้นถ้าผู้ใดโศกเศร้า นะเนาะ บ่แม่นอกหักซ้ำเท่าเด้
บ่แม่น
คันอกหักซ้ำเศร้าเนี่ยเขาบ่มาปลอบประโลมเด้ เอออย่าอย่าเด้ออย่าอกหักซ้ำเศร้าเด้อ
บ่มีครับบ่มีผมบ่มี
อืม เออ แล้วเราก็อย่าให้เมียป๋าบัดเฒ่า
ปานตาย
เอออย่าไปเฮ็ดให้เขาคิดสิป๋าเด้อผมถามมึงหลายคนอยู่เด้
ให้ร้องเพลง
ผมถามอยู่เด้ว่าเป็นจังไหนเนาะ ซุมื้อนี่เป็นจังไหนโอ้ยเพิ่นว่า
บ่มาทำต่อได้ไหม
บ่บ่ปานใดแล้วว่าซั่นคิดอยากป๋าอยู่ว่าซั่นลางคนว่าเด้อระวังเด้อ เออ ฉะนั้นความโศกเศร้าอันนี้ผมบ่ได้หมายความว่าลูก ถิ่มเมียป๋าเด้อแต่ว่าเป็นความทุกข์ความลำบากของเฮาที่เกิดขึ้นนะครับถ้าผู้ใดรู้สึกจังสั้นคนนั้นจะได้รับการปลอบประโลมครับ นะสมมติว่าพอใหญ่ อันมงคลนั่งไห้อยู่นี่คิดว่าคนสิมาปลอบประโลมบ่ สิมีคนมาหาเช็ดน้ำตาให้บ่
นี่
ฮะ
ผมสรุปแล้วคือว่าโอ้
ต้องมีเนาะอย่างน้อยๆ ลูกหลานก็สิมาหามาเช็ดน้ำตาให้
ลูกเมียสมัยก็เลยผมอยากฟังเพลงผิดหวังซ้ำเถา
โอ้
โอ้ยเนาะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิได้ฟังเดี๋ยวสิเปิดคาราโอเกะให้ร้อง แต่ว่าฟังเสียงโลกอยู่นี่ร้องย่านบ่ถือขี้ได้เดี๋ยวนี้
<laughs>
เออ เนาะเอาละครับ ข้อสุดท้ายนะครับขอมอบว่าบุคคลผู้ใดหิวกระหายความชอบธรรมผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าพระเจ้าทรงให้อิ่มบริบูรณ์พี่น้องครับผู้ใดหิวความชอบธรรม คำว่าความชอบธรรมคือความดีเด้อ ให้เฮาหิว อยากเฮ็ดดีคือยังหิวเข่าเนี่ย แม่นเฮาเฮากินเข่ามื้อละจักเทื่อครับ
สาม
แสดงว่าหิวสามเทื่อ แม่นบ่ ฉะนั้นถ้าเฮาหิวอยากเฮ็ดดีจักมื้อละสามเทื่อนี่สิเป็นจังได
ครับ
ดีบ่พอ
ดีครับ
เออแต่ว่าส่วนใหญ่น่ะปีนึงเฮ็ดจักเทื่อบ่นี่ความดี
ผมอยาก
ฮะ ครับ ฮะ
ผมอยากเฮ็ดอยู่
เฮ็ดตลอดปีเลยมันบ่พอโอ้ดีมากดีมาก นะพี่น้อง
เดี๋ยวปีนะผมอีกจัด
มื้อนี้ มื้อนี้พี่น้องอาคริสตจักรเด็กของเฮาเนี่ยแม่ทองสาหรือว่าลูกหลานคุ้มควงเนี่ยมื้อนี้พากันเฮ็ดความดีเนาะเนาะแม่เนาะเฮ็ดอีหยังล่ะครับ นี่แล้วเฮ็ดลาบหมูสู่กินนี่นี่คือความดีกำลังย่างอยู่เนี่ย
เอาความดี
อ่าผมก็เอาดนตรีมาบรรเลงมาเฮ็ดให้ม่วนให้ฟ้อนแม่นบ่ล่ะเออนี่ความดีบ่ครับ นี่แหละครับเพิ่นบอกว่าคันหิว หิวในการเฮ็ดดี นะครับบ้านเมืองเฮาก็สิเจริญครอบครัวเฮาก็สิเจริญเพราะว่าเฮาเฮ็ดดีนำกัน แม่นบ่ครับสามีภรรยาต้องเฮ็ดดีนำกันครับ
นี่
ให้หิว
สามีภรรยากำลังเฮ็ดดีนำกันนะ <laughs> ครูยาแม่ครูยากับไอ้พ่อคำพานะ
ในการเฮ็ดดี เออ นั่นโอ้ยพุ่นแบ่งยังให้กันกินเนาะบาดนี่ บ่แม่นใช้ยาพิษบ่บาดนี่
สามีภรรยากำลังทำดีนำกัน
ระวังเด้อ
น้องฟิล์มก็กำลังทำความดีเป็นวัยรุ่นเด้อแต่ว่าก็ยังมาทำความดี
เนาะเว้านัวหัวมวนเนาะพี่น้องเนาะ ซอยกันครับพี่น้องเฮ็ดเวียกซ่ากันมาจนเฒ่า
มาเฮ็ดอาหารสู่พ่อแม่พี่น้องกินเด้อพี่น้อง
บัดเฒ่าแล้วก็ต้องเบิ่งแย่งกัน นะเบิ่งแย่งกัน
นี่คือความดีนะคะ
นะครับ